ได้
ใช่เนาะเอาตัวไหนลูก
อันนี้จะหวานครับ
ตัวนี้บังคับไม่ได้เหรอ
อันนี้รถบังคับ100
ตัวนี้บังคับไม่ได้
ลอยทุกอย่างเลย
แมน
นี่บังคับไม่ได้เหรอ
นั่นลูกไอ้รถสีเหลืองไอ้สองคันฝั่งนู้นน่ะ
บังคับได้เอาไหม
ที่บังคับไม่ได้เหรอ
อันนั้นก็100อันนั้นก็ลองดูมาดูที่หลังมันเป็นอะไรเอารถถังมาดูซิเป็นอะไร
รถทั้งสอง
เออลูกเออนั่นน่ะคันใหญ่ๆ
มันมีที่บังคับไหมอ่ะ
มันเป็นยังไงล่ะลุงก็ไม่เคยดูสักที มันก็คงจะเป็นรถที่เล่นธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่ารถนั้นมันไม่มีไร้สายนะ คันสมัยก่อนเนี่ยเนาะบ่ต่ำกว่า500 600 400อันนี้ไอ้ขาย100เดียว
ฮะ
ตอนนั้นก็ซื้อถ่าน20 บาทก็เล่นได้เลยรถบังคับไร้สาย
ตัวนี้เหรอ
แมนลูกแมน
เอาไหม
100 บาท
เอาไหม
เอาสีขาว
เอออยากได้สีไหนเอาเลยลูก
เออสีขาว
เอาสองอันเลย เอาสองอันเลย
เอา
เฮ้ยเอาสองอันเลยบ่เนาะ เออเอา
<laughs>